เอาละครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงเช้าของวันที่ 4 เมษายนของเมืองไทยนะฮะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเข้าเล่นเกมได้หรือเปล่า <laughs> คือความจริงมันประกาศเลื่อนนะ แต่ว่าของอินดี้เองผมอยากเข้าไง คือแบบกูตื่นมาตั้งแต่ 6 โมงมาเพื่อเคลียร์งานลูกค้า แล้วก็รอ 9 โมงเพื่อเข้าเล่นเกม แต่ปรากฏว่าแม่งบอกเลื่อนนะครับ ก็ <laughs> ขอกดเข้ามาสักหน่อยอ่ะ คือแบบสักหน่อยนึงเถอะ กูอยากเล่น ไอ้เหี้ย <laughs> เอาละเข้ามาแล้วเกมแล้ว
เดี๋ยวลองใส่ GPS ไทยดู
เฮ้ย บรรยากาศเกมที่คิดถึงมาแล้ว เซิร์ฟมีเซิร์ฟอะไรบ้างวะ ไหนดูสิ เอาล่ะ เป็นภาษาจีนนะฮะ Major Update New PVE Skip Sky Toss อะไรวะ Corporate Equal New All New Anomaly System The World is Dangerous New Feature โอเค โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง อันนี้คือข่าวสารอัปเดตข้อมูล โอเคปะเลือก World เอาละ ตอนนี้เซิร์ฟเปิดยังปิดอยู่นะฮะ มีเซิร์ฟ A B และ D <laughs> มีเซิร์ฟ A B D แอดแมวจะไปเซิร์ฟไหน อ่ะ คุณโก๊ตคุณเลือกมา A B C แล้ว C อยู่ไหนอะ
ดี
C อยู่ไหน อ่ะ โอเค ถามว่าแอดแมวไปเซิร์ฟไหน
มัน มี แต่
แอดแมวไปเซิร์ฟ
นอตอเมริกา
D
มีเอเชียไหมลองดูอะ
มีตอนนี้มีNorth America นะฮะ แล้วก็ยุโรป แต่ว่าคิดว่า ping เซิร์ฟไหน
ปิงเยอะ
ping ระห
ยุโรปเยอะ
ว่างยุโรปกับ North America ไหนเยอะกว่ากัน ฮะ
ยุโรปเยอะกว่า
ยุโรปเยอะกว่า งั้นกูเล่น North America โอเคป่ะ North America เซิร์ฟ D โอเคป่ะทุกคน พรุ่งนี้North America เซิร์ฟ D เจอกัน โอเคป่ะ
ได้ โอเค
<laughs>
พี่เขียนในห้องทั่วไปเลยก็ได้
โอเค North America เซิร์ฟ D กูแคปรูปแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะพรุ่งนี้เวลา 9 โมงคือวันที่ 5 เมษายนเวลา 9 โมงเช้านะฮะ North America เซิร์ฟ D คนไทยเทมาเซิร์ฟ D กันเยอะๆนะ มาเซิร์ฟ D นะฮะ เซิร์ฟ D ย้ำประกาศบอกไปทั่วกันว่า วันที่ 5 เมษายนเวลา 9 โมงนะฮะ แอดแมวจะเล่นเซิร์ฟ D ใครอยากจะเล่นกับแอดแมวหรือ มาให้แอดแมวช่วยพาแบกพาฟาร์ม พาไกด์พาเล่นนะฮะ เซิร์ฟ D North America เจอกัน โอเคไหมฮะ โอเค